มามามาชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
จนแก้วจนแก้วจนแก้วดิ
ชนแก้วชนแก้วมา
Click clap bada bing bada boom 눈을 박 차면 모두 날 바라봄 굳이 애써 노력 안 해도 모든 남자들의 코피가 팡팡팡.
เนี่ย
อ่ะ
อ้าว
ถ่ายถ่ายรีวิวถ่ายรีวิว
อ้าวชิมหน่อย
เอาว่าไว้ตามจริงนะ ฮะ
อ่านี่นี่ชิมชิมชิม
แข็งจืด
เอาจัดเลยเอ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งคุย
เอา
ยังยังไม่ได้กินเลย
เอาเลย
เออให้หมูมันรีวิว
เออ
อย่างน้อยได้ชมสักคนหนึ่งก็ยังดี
เออ
ฮะ
อันนี้เป็นไก่ย่างไม้มะดัน
เมื่อกี้
อ่าห้วยทับทันห้วยทับทัน
แล้วไม้มะดันอยู่ไหนอะ
ไม้ประดันเขาออกมาแล้ว
สับสับสับรวมไปสับไปแล้ว
เอา ก็
อ่ะ
ก็ไก่ตัวหนึ่งไม้มะดันเจ็ดสิบ
อ่า
เนื้อสามสิบ เฮ้ย เฮ้ยกูใครรีวิววะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาความจริงความจริงหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เอาให้สุเทศนั่นหน่อยว่าสุเนศว่าเป็นไงมั่ง
ให้กำลังใจเพื่อนหน่อย
อ่ากำลังใจเพื่อนเป็นไงรสชาติเป็นไงเป็นไงเป็นไงเพื่อน
เออ แซวแซวแซวเฉย
ธุรกิจ
เพื่อนแซวมาเยอะแล้ว
ธุรกิจของเพื่อนจะได้เติบโต
ๆอ่า
อร่อย
อ่าเป็นไงเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มอร่อยกรอบ
กับกับห้าดาวกับเอ่อห้าดาวกับไอ้อะไรนะวิเชียรเป็นไงมั่งแตกต่าง
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ดีกว่าเหรอ
แต่มันมาไกลมาก
ชุ อ่ะ
มันโดนตอร์ปิโดมาฮะ
อ๋อ อันนี้ไก่สมเด็จเหรอ
ครับผม
อ่ะ
เนี่ยไม่อ้วนเลยอ่ะ ไม่รักษาหุ่นดีขนาดนี้
เออ อ่า
อ่าเป็นอ่าผู้อะไรนะ
เออ
พัฒนา
เออ
อสังหาอสังหานี่ไม่ตับ
อ่า
อ่าต้องมาเคลียร์กันแล้วนี่บิ้วไอ้แดงเดี๋ยวโลดมา
อืม
สาวรี
เออไปไหนอ่ะ
หลานโรงเรียนเปิด พักหอแถว อนุสาวรีย์ ไม่ใช่โรงเรียนมหาลัยเปิด
เฮ้ย อ่ารีวิว
รีวิวหมดแล้ว
อีกชิ้นหนึ่งไก่ย่างห้วยทับทัน มา
หอมมันดันนะหอมพริกไทย
เออหอมพริกไทย ฮะ เนี่ยฮะ
เอามึงมั่ง
ฮะ
เกลียดกูแล้ว
แปรรูปแล้วแปรรูป
เอาเอาเอาแปรรูปแล้วแปรรูปแล้วเอา
เฮ้ย
เมนูเอาไปต่อยอดได้ต่อยอดได้ต่อยอดได้นะ
อันนี้ ไก่ไม้มะดัน
นะ
แปรรูป
แปรรูป
ข้าวสักหน่อยไหม
โอ้นี่จะไลฟ์กันอีกนานไหมเนี่ย
นี่ไก่ไม้ประดันแปรรูปแล้ว
แปรรูปใช่
รับหน่อยดิ
อ่า
อันนี้
อ่านนะให้อ่านก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
ถ้ากินแล้วท้องเสียก็เดี๋ยว
สีสันสวยงามมากน่ากิน
กะเพรากะเพราเรือนจำ
อ่ะ
กะเพราเนื้อ
สีสัน
อ้าว
เอาอ่าน
ไก่ไม้มะดันสีสันแปรรูป
ไก่
ไอ้นี่บอกว่ากะเพราคุกไม่ใช่เป็นกะเพราเรือนจำ
กะเพราเลยจำ
อ๋อ
ฮะ
เหรอ
ฮะ
ไม่ไม่อยากกินเลยเนี่ย
ไม่ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมาให้รีวิว
นะว่าไง
เออ
แปรรูป
เก็บคนคนไป
แปรรูปอะ
อันนี้นะฮะ นี่ถ่ายคลิปยัง
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่เออ
อันนี้หลังจากที่เมื่อกี้เรากินแบบ original ไป
อ่า
อ่า
ซึ่งเราก็ทนไม่ไหวแล้ว
อ่า
เราก็เลยเอาไปผัดแปรรูปมาเป็นอะไรวะเนี่ย
อ่า
ผัดเป็นแบบป่าป่า
ปลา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 
เป็นแบบป่าป่า
อ่า
นะฮะตอนนี้ก็หอมมากฮะ หอมอะไร
เครื่องเทศ
พริกไทย
ไม่
พริกไทย
พริกหอมไม้มะดันไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้มะดัน
อ่า ไม่ใช่ไหมมันดัน
หอมพริกไทยมากครับ ไม้มะดันเราไม่คุยแล้วเราเราเลิกคุยแล้ว อันนี้หอมพริกไทยกับใบ
อ่ะอ่ะ
ใบอะไรวะ
ใบยี่หร่า
อ่ะ
โหระพา
โหระพา
เอาเอา
หมูชิมไหม
เอากินแล้วเอาหมูเอาเอาทำไมเกี่ยงกัน
เอาดิเอาก่อนเอาก่อน
เอาให้มันจบที่รุ่นเรา
เอามามามา
อ่าให้มันจบที่รุ่นเรา
อย่าถึงรุ่นลูกนะ
เอาชิ้นไหนดีวะ
เออ
อ่า
อ่ามักยิ่งนานยิ่งดี
ยิ่งนานยิ่งดีกลิ่นมันก็เลยออกเราก็เลยต้องเอา
ยิ่งนานยิ่งดีอ่า พริกไทยไปหน่อย
พริกไทยเข้าไปกลบกลิ่นนิดนึงนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
จบการรีวิวครับ
นึกว่านาทีจะมาเนี่ย
อ่า จบการรีวิวนะเอาไปกินโชว์ซะหน่อยกินสักชิ้นหนึ่งโชว์หน่อย
เดี๋ยวต้องติดภารกิจ
ไหนกินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
กินโชว์หน่อย
ไม่ผมไม่กล้ากินเลยครับเมื่อกี้ขี้ไปรอบนึงแล้วครับเนี่ย
รับดิรับเพื่อน
นี่คืนนี้มึงจะไม่ให้กูหลับไม่นอนเลยเหรอมึงให้กูขี้ทั้งคืนเหรอครับ
ไอคนที่ชมรีวิวเนี่ยมันอาจจะนอนไม่หลับก็ได้
ให้ผมได้หลับบ้างนะครับก่อนที่ผมจะท้องเสียครับผม
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
มามา
อ่ะ
ว่าไอ้นี่ออกจากกลุ่มแน่
เอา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 
มึงรีวิว
เอาโน่นโน่น
น่าน่าจะเผ็ดนะ
ไป
อืม
เอามาอย่างนี้
เอา อ่าเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยนะ เป็นไงรสดีขึ้นไหมหรือว่าเหมือนเดิม
เฮ้ย ให้พออ่านรีวิวหน่อย
พอแล้วพอพอ
พอกินกะ
เงาพอเลย
อ่ะ
อย่างเงี้ย จานนี้บอกเลยฮะ
อ่ะอ่ะเอาไง
โอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคเห็นไหม
เอาเอาเอาใจเพื่อนหน่อย
อ่าเอาโอ้ถึงขั้นหล่นเลยนะ
ขอบคุณครับ
มันเปื่อยไงไก่มันเปื่อยไงมันใกล้จะเน่าแล้วไงมันก็เลย หนีบแล้วมันหลุดง่ายไง
เพื่อนจะดีใจไหมเนี่ยมึงรีวิวอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
อ่ะ
น่องไก่เปื่อยยุ่ย
เปื่อยยุ่ยเปื่อยยุ่ย
เออ
อ่าเปื่อยยุ่ยโอเค
อ่าอ่า
ไม่ใช่ว่าเขาหมักมาดีนะ
ก็เหมือนเหมือนคล้ายๆคล้ายๆโรคอะไรสักโรค
ไม่ใช่เขาหมัก
อืม
เส้นเอ็นเส้นเอ็น
มาดีนะ
เอ็มกอเปื่อยยุ่ย
อ่าเขาหมักมาดีมากเลยเปื่อยยุ่ยมากเลย
อืมอืม อ่า
แต่กลิ่นมันออกจะเหม็นเหม็นเหมือนเน่าๆนิดนึง นะฮะเราก็เลยต้องไป
เป็นสูตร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 เขา
อ๋อเป็นสูตร
สูตรเขา
ถึงมันจะ
ไม่ไม่เข้าใจไม่ลึกซึ้งไม่ลึกซึ้ง
เขาใช้อะไรไม่ได้เลย
ไม่ใช่ มันขายไม่หมด
เฮ้ยกูอัดคลิปอยู่ในเรา
เอาเหรอหมักไว้นาน
หมักไว้นะ
ก่อนที่มึงอยู่วะมึงรีวิวให้เพื่อนก่อน
อ้าว อ้าวรีวิวให้เพื่อนหน่อยไก่ไม้มาดันแต่ก็ไปผัดผัดต่อ
ไก่ไม้ไม่ดัน ไอ้นี่ไอ้นี่รีวิวไปแล้วตอนนี้ไอ้ ไอ้อะไรนะ
กูหลายคลิปเลยเนี่ย
เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่บล็อกไอ้นี่บล็อกเบอร์ไปแล้ว
นะ
อ่า เนี่ยไม่เป็นเพื่อนกับกูแล้ว
อันนี้มันคล้ายๆผัดภูเก็ตป่ะ
เออ
อ่ะ
ให้ทางร้านก็ผัดให้อ่า
อ๋อ ผัด
ผัดอะไรนะผัดอะไร
ผัดเผ็ดนะครับผัด
อ่าไก่ย่างไหมผัดผัดพริกผัดพริก
อ่าเป็นเป็นเป็น
ไก่ย่างไม้ไม่ดัน
เป็นไก่ย่างไม้มะดัน
อ่าห้วยทับทันห้วยทับทัน
แล้วก็ผัด นะครับผัดผัดเผ็ดนะครับมาจากของดีจาก
อะไรนะ
ห้วยทับทันนะ
ทับทันอุทัยธานีเด็ก
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ห้วยทับทันอยู่ที่สะเกษนะครับ
คนละทัน เอาศรีสะเกษ
ตอนนี้ก็
นึกว่าทับทัน
ก็จะลองดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อ่า กินแล้วท้องเสียไหม
อืม ขออนุญาตเปิดนะครับขออนุญาตเปิด
ส่งเสริมส่งเสริม
นั่งเดิม
นอนนะมึงคืนนี้ไม่ได้นอน
เป็นไง
เนื้อไก่แน่นเนื้อไก่แน่นมากนะครับ
อ่า ไก่สายพันธุ์โคราชสายพันธุ์โคราช
เนื้อไก่แน่นนะครับ
แย้งกันแล้วเมื่อกี้บอกเปื่อยยุ่ย
เอาทำไมกูได้พริกไม่เหมือนวะ
มี มีกลิ่นไม้มาดัน
เอา
ตัวสองตัว
เอาเอาเอา อืม
สรุปภาพรวมแซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บโอเคโอเค
แซ่บครับแซ่บ
โอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ้าวงั้นโอเคเดี๋ยวใส่ถุงให้เฟียสกลับบ้านได้เลย
เอ๊ยยังไงวะ
ไอ้แกล้งเนตรเขานะ
ไหนบอกให้ให้ให้มันจบที่พวกเรา
มันชมดีเรา
ขอบคุณครับ
เออเออ อ่าอ่า
เฮ้ย
สาว
เพี้ยนเพี้ยนแล้วนี่เมีย
คนเดียว
อ่า เออ อ่า
บริการเลยเนี่ยสบายดี
อ่าอ่า ถ้าสมมติไม่ทานเหล้านั่งนี้เลย อ่า สั่งได้เลย
อันนี้เมีย
นี่นี่ทายาทโยธาเนี่ยเพิ่งเข้าโยธา
อ่า
เปิดเทอมวันที่สี่
เรียนโยธาแล้วก็มากินเหล้าเลย
เอาไปรับน้องแล้วอย่างนี้
อ้าวไปไปไปเรียนที่ไหน
นิ่งก่อนเพี้ยนต้องคิดนิ่งนะ
อ่ะ
ไปเรียน
อ่ะ
ไปเรียนไปเรียนที่ไหน
อ่า
หลานไปเรียน
อ่า
คนนี้ข้างใน
จะต้องให้ตอบไหม
ฮะ
ลองเก็บแล้ว
ไอ้รถ รถ
เนี่ย
ทำไมมึงไม่แก่เลยวะ
เออ ไอ้โรดโรดนี่เจ้าของรีสอร์ทพง อ่าอุตสาหกรรมของหกเหมือนกันอ่า อ่า ได้ข่าวว่าเปลี่ยนนามสกุลแล้วบอกเพื่อนก่อนนะ รายงานตัวรายงานตัว รายงานตัว
ประกาศประกาศเอกราชนะ
ประกาศเอกราชก่อนฮะ น้อง
อันนี้ก็อยากรู้ไป
น้อง
มาทำงานด้วยกัน
หมด ไปไปไปมา
กูกูตื่นเต้นแทนเพื่อน
อ่ะ
ไม่ไปเจอร้านเหล้าไม่เจอกัน
อ่ะ
เออไม่ใช่
อ่ะ
เจอกันโรงพยาบาล
อ่ะ อืม
คุยคุยกันเรื่องอะไร ความดันเท่าไหร่วะอะไรคุย ไปหาหมอก ายภาพบำบัด
ไปหา
โรงพยาบาลอะไรที่รัชดา
อืม อ่าไปหาหมอหมอนวด อืม
นี่ผอดีหน้าเด็กมากเลย
ใช่ ใช่พอได้เด็กอ่ะ
เออ
อ่า ฮะ
กูโดนคนเดียววะนี่เราไปกูโดนคนเดียววะเนี่ย
อืมเฮ้ย กูจำได้ลำปางอะมันบอกว่าหาค่ารถหน่อยกูเสียไปสามพันนะ <laughs> มันบอกว่ายังไงวะเดี๋ยวมึงเล่นคืนสุดท้ายเลยเดี๋ยวหาค่าน้ำมันกลับปรากฏว่าไปเที่ยวไอ้ภูมิเก็บอยู่สองพันแปดที่เหลือเสียเหล้าไปสามพันไอ้เสียค่าไพ่ไปสามพันนะกูจำได้พร้อมบริการ
ครับเราอยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้คือเหมือนพี่น้องครับครับ
ได้ทุกเมื่อโลดได้ทุกเมื่อแต่บอกล่วงหน้ากูสองชั่วโมง ได้กูมาด้วย
เสมอ
ต้องมาไม่ร้อยโลเอง
ได้แต่ช่างกระเบื้อง
ถูกไหม แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เรายังทำได้ ได้แต่ช่างปูกระเบื้องหรือยังหัดมาถามกูจะไปไหนต่อ
อ่าอ่า เพื่อนโลด นะ บ้านโป่งเรียบทางรถไฟยังอยู่วะ หมดแล้วโดนเคลียร์ไปแล้วเพราะว่าเพราะอะไรวะ เออ
ตบโต๊ะแล้วมันกลัว
อืม
เอ้ยมันทำอย่างนี้
ต้องตบตบไปไหมตบไป
ให้โทรศัพท์ป้าไป
ถึงเราไม่มีโทรศัพท์แต่เรามี
เรา จะโอนกันได้
เฮ้ยกี้ ยัดเฮ้ยกูยืมอีกร้อยนึง
กูว่ากู
ใครให้ยืมอีกร้อยหนึ่ง
มันมันไม่พอดี
มันไม่พอยืม
ใครให้ยืมอีกร้อยหนึ่งมีเรื่อง
เบาๆนะ เบาๆนะมีเรื่องอะไรปิดบัง
นี่ผมเคยได้ยินคนนี้แหละ
โยกให้กระสอบ
ทำไมนะไอ้ดูมันใจเย็นใช่ไหม ทำไมเปรี้ยวเลย
กูอยากปฏิวัติมากเลย
แต่ถ้าถ้าไม่สำเร็จ
ปฏิวัติเลย เอาสวัสดีนะ
เอาเอา
ปฏิวัติเลย
เอาปฏิวัติ
หลังจากปฏิวัติแล้วจากนอนเตียงก็ไปนอนพื้น
คุณพ่อปฏิวัติเร็ว
ถ้าถ้าไม่สำเร็จเป็นไรเนิร์ด กระบอก
หลานเรียนโยธานี่ต้องทิ้งดิ่งก่อนนะ
อะไรนะ
ฮะเพียร
ทิ้งดิ่งน้ำไงทิ้งดิ่งน้ำ
เออทิ้งดิ่งก่อนนะ
จริงดิ่ง
นอก นอกจากตาแล้วเสียงก็แข็ง
ไม่พอเฮียเฮียไม่พอ
อะไรนะ เฮ้ยไม่เป็นไรใส่เลยมึงจะกลัว มาถึงขนาดนี้มึงจะกลัวทำไม
ยุคนี้ทำอะไรต้องคนละครึ่งโครงการลุงตู่
มึงจ่ายร้อยเป็นไร
น้องมาเร็วโอนนะแม่
อุ้ยพ่อบ้านพ่อบ้าน
ว่าล้างสั่งไว้ที่นมเลย
พ่อบ้านใจกล้าและต่อหน้าต่อตาพ่อบ้านใจกล้า
เนอะเดี๋ยว
เนี่ย
ใจเลยใจเลย
ต้องเอาเบาะรองเข่าไปแล้ว
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องมีคนเข่าเคล็ดใช่ไหม
เนี่ย เฟ้นนี่ตัวเมาเลยนะนะ เมาไหม
พี่เฟียก็ทำถูกแล้วเพราะเมาไม่ผิด
เออ
ไม่ไม่ใช่ไงสี่สี่ทุ่มจะต้องไปนั่งคุกเข่าไป
ไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็น
ต้องรีบต้องรีบ
อ้าวลูกอนุบาลสามล่ะ
อะไรนะ
ลูกอยู่อนุบาลสามอ่ะ
ลูกผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับฟก
อ่า
พ่อโลด
นี้ผมก็รู้สึก
เขาคนสุพรรณเนี่ย
ว่าได้กินไก่ย่างไม้มาดัน
อ๋อเลย
ไม่เกี่ยวอะไรกับลูก อนุบาลสามวะ
มันก็จะ
โยธาโยธา
มันก็จะมีแรงไปสอนลูกผมนะ
ว่าไงว่าไงว่าไงอยากกินไก่
กราบขอเป็นศิษย์
ไก่ย่างคอย
คอวย
ไอ้ช่วงระหว่างอนุบาลอย่าเพิ่งไปสอนกันเหนียวเอาแค่
เออ อันนี้นี่ไอ้นี่โลดลูกอยู่อยู่
แม่ต้น
ปหนึ่งปหนึ่ง
ให้ลูกชายผมกราบขอเป็นศิษย์หลวงพ่อโลดหน่อย
เราอย่าเลยอย่าเลยเอาเยี่ยงเลยอย่าเอาอย่าง ก็บอกหลานว่า
พระเทพโลดโลดมุนี
ไม่รู้
เจ๊
ใคร
แก้วหน่อยเร็ว
ไอ้ต้นไลฟ์สดอยู่เลย
ไม่ไรเลยเอาชนแก้วชนแก้วเฮ้ยกูไม่กินลาบเฟียสก็พอนะไก่
ช่วงต้องทำไอ้นี่ว่ะทำฉากจำลอง
เออ ทำฉากจำลอง
หน้าเซเว่น
อ่ะ นาเซเว่นนาเซเว่น
ยังมีลูกอยู่
ชอบจริงเซเว่นชอบ
ฉากจำลองบันไดหน้าเซเว่นนะ
อืม
ขอหอน้องอะไรนะ อ่ะ มันผ่านไป
เอาไอ้โรดไอ้โรด ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย นะก็ดีนะ
นี่ผมจำจำผิด
ผมไปมาแล้ว ไปไอ้ต้องเลยวันวันซ้อมแล้ว ผมก็ขับ ขับไปเลย เสร็จแล้ว ก็ก็เห็นว่านวดไง แม่งจับกูบินอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เขาห้ามตกเขาห้ามตกปลาหน้าวัดอ่ะแล้วใครผูก
ไม่รู้
รถเรื่องไปนวด
กูก็ก็ไม่คิดว่ามันจะจะหักคืนอย่างนี้ไง
มึงก็เลย นวดหมอ
นวดหมอแทน
เฟซเมียบอกว่าเสียงดังว่ะ
เออ ขอร้องขอร้อง
บอกเมียด้วยว่าขออนุญาตคุยเรื่องหมอนวด อ่ะ อ่า ไอเนี่ยไอเนนไอเนนลูกชายเจ้าชู้ไอ้โลดกับกูนี่ลูกสาวล้วนไม่เจ้าชู้ มึงดู มึงดู มึงดูมึงดูไอ้เบิร์ดลูกสาวสองคนเจ้าชู้ไหมไอ้เหี้ย เออ อะไรนะ ไอ้เบิร์ดนะ
ไม่มันก็เพิ่งมาบอกอ่ะมันดีมันดี
ไอ้
มันโทรคุยกูนะทุกวันนี้
ว่าไงว่าไง
แม่งไปจ่ายค่าสีทุกเดือนเลย
ถูกกาสีอะไรสีกากอบสีกากอบ
แถวออฟฟิศกูอ่ะ กูก็ไปเอ๊ะสีมันอยู่ตรงไหนวะร้านสีอยู่ตรงไหนวะกูก็ไปดูไอ้เหี้ยแม่ง
ว่าแล้วคืนนี้มึงไม่ได้นอนแน่
เออ เอาไอ้ยามึงไม่รู้
กูยืนไว้อะไรให้สองนาที
ไอ้ ไอ้ไอ้เบิร์ดมึงไม่รู้อะชุดนอนไม่ได้นอน
เอาเอาไอ้ไอ้เอาเอา
อ่า
เอา
โอ้
ยังไม่กลัวตาย
ตายแล้ว ไอ้รถแล้วแล้วรถแล้วคนละร้อยคนละ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เนาะ
เดี๋ยวตอนนั้นก่อน
โอ้ย
เอาเอาต่อเนื่องต่อเนื่อง
ร้อยร้อยร้อยนะ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง อ่า
นับถือนับถือนับถือ
มาประตูเจ้า
ใจ